สวัสดี นี่คือข้อความสุดท้าย ถึงใครก็ตามที่มาพบ ผมชื่อเร เรโอนิกซ์ชาวโลก ตอนนี้ยานเพนดรากอนของพวกเรา ได้ตกลงมายังดาวลึกลับที่มีแต่สัตว์ประหลาด ผมได้สูญเสียทุกอย่างไป ทั้งเพื่อน ทั้งผู้ร่วมเดินทางบนยานเพนดรากอน รวมถึงแบทเทิลไนเซอร์กันด้วย และแน่นอนว่า บอส ก็ไม่รอดเช่นกัน ข้อความสุดท้าย ขอฝากถึงใครก็ตาม หรือเรโอนิกซ์คนไหนที่มาที่นี่ รีบหนีออกไปจากที่นี่ซะ ที่นี่ มันอันตรายยิ่งกว่าที่พวกคุณคิด รีบหนีออกไป ก่อนทุกอย่าง มันจะสายเกินไป ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะ โกโมรา เอ้ยตายสินะตั้งแต่นายกคนใหม่มาเราก็แทบไม่มีอะไรจะกินเลย เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ โอ้โห ตกซะ นึกว่าเสียงอุกกาบาตตก เฮ้ย แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย เอ้ย แล้วนี่มันคืออะไรวะ มันหน้าตาดูแปลกๆ เฮ้ย มันอะไรกัน ทำไมขยับไม่ได้ หรือว่า
果てしなく広がる宇宙の彼方、どれだけの命が生きてるのだろう。過去と未来が今交わるところ、僕らは誰なのか、どこへ行くのか。君の心の奥に答えはあるはずさ。行こう、希望胸に抱いて、闇を照らす光になれ。愛が銀河を制する日まで行こう、永遠の旅へ。
ตอนที่1ดาวแห่งสัตว์ประหลาด โอ้ยไออะไรวะเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเองโอ้ย ลึกแล้วแหละโอเค โอ้ยทำไม อะไรวะเนี่ยนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เออ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โอเคโอเคตั้งสติเลยนะเฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยไอ้นั่นมันโอ้โหชัดเจนโอ้โหโอเคขอหยิบมาดูมาส่องหน่อยเอ๊ะไอ้เจ้านี่มัน อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เอ๊ะไอ้นี่มันถ้าดูดีๆมันก็เอ๊ะเอ๊ะไอ้ ช่วยด้วย หัวหน้าขมำพื้นเอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้ยลุกแบบเออขอบคุณมากนะครับพี่ เกือบไปแล้วไม่ละเอง ดีนะข้ามาทันไม่งั้นเองตกไปตายแน่ ขอบคุณครับ ว่าแต่พี่เป็นใครกันนะครับเนี่ย ไอ้ท่าเมื่อกี้นี่มันโคตรเท่เลยครับข้าเป็นหมอธรรมหรือก็คล้ายหมอผีนั่นแหละ ชื่ออาจารย์ซักเรียกว่าพี่ซักก็ได้นะไอ้หนุ่ม ขอบคุณนะครับพี่ศักดิ์ถ้าพี่ไม่มาช่วยผมไว้เนี่ยผมคงสุขิตไปแล้วเมื่อกี้นี้ ดูจากรูปลักษณ์ของเองแล้วเองคงจะเป็นคนต่างถิ่นไม่ได้อยู่ที่โลกนี้มาตั้งแต่แรกอย่างนั้นสินะ เอ๊ะแล้วพี่ศักดิ์รู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับรายละเอียดไว้ค่อยคุยกันทีหลังก่อน ตอนนี้รีบตามข้ามาก่อนจะมีใครเห็นเอง ข้าไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นเองสักเท่าไหร่ <laughs> มึงเจอกูแน่ไอ้ศักดิ์ มีอะไรเหรอครับพี่ศักดิ์ กลิ่นอายนี่มัน ไอ้หนูหลบเร็ว เอ้ยตัวอะไรเนี่ย หัวแตก นั่นสินะสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เออ เออ ฮะ เจ้านี่มัน เอาละ คงมีแค่ทางนี้สินะ เอาละเฮ้ย นัดมัน ไปเลยโกโมรา ความสามารถในการควบคุมสัตว์ประหลาดนี่มันอะไรกัน ไอ้หนุ่มนี่เป็นใครกันแน่ ดีมาก ไอ้หนุ่มนั่นมัน คือว่านะ นายชื่ออะไรล่ะ ฮะชื่อของผมงั้นเหรอ ผมชื่อปลื้ม Dynaverse <laughs> ไอเด็กนั่นมันเก่งดีนี่ คราวหน้าเจอกัน มึงไม่รอดแน่ ไอ้สัก